สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะกวางก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานดีๆนะคะ พลังงานเด่นๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล้วนๆนะคะ ที่แบ่งตามสถานะนะ เดี๋ยวกวางจะมาทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาเนื่องจากว่าเราจะมาฉลอง <laughs> ที่ช่องของเรานะคะ มีSubscriber นะคะถึง 5,000 คนแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลย วันนี้กวางก็เลยจะมาทำคลิปที่อัปเดตนะคะ พลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับเพื่อนๆทั้ง 12 ราศีเลยนะ ก่อนนะคะ ก่อนเรียกว่าก่อนเนอะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ จะมีพลังงานดีๆอะไรนะคะ เกิดขึ้นกับชาวมังกรบ้างนะคะ ขอพลังงานเด่นๆให้กับชาวมังกรหน่อยค่ะ ไนท์ถือดาบนะ ควีนดาบนะคะ ว้าว แล้วก็ 5 ดาบ เพื่อนๆมีแต่ไพ่ดาบ แสดงว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ มันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราอะใช้สมองมากกว่าหัวใจ คือกวางไม่เห็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลย กวางรู้สึกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย พลังงานที่กวางรู้สึกได้ก็คือ มันเป็นช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะใช้ความคิด เราใช้มิติของความคิดเข้ามาครอบในเรื่องของอารมณ์มากๆ อ่ะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังจะได้รับข่าวสารอะไรนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ว้าว โอเค ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะได้รับการติดต่อมาอย่างรวดเร็วกระทันหัน และบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด ข่าวสารตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นในเรื่องของ อาจจะเป็นใครบางคนที่เราไม่ได้ติดต่อไปนานแล้ว คือหมายถึงว่าเราไม่ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันนานแล้ว มันเหมือนกับว่าก็เงียบหายกันไปนานแล้ว มันมีในเรื่องของระยะทางอาจจะเป็นว่ามันอยู่ห่างกัน หรือว่ามันไม่ได้มีโอกาสที่จะมาได้ติดต่อสานสัมพันธ์กัน หรือว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะมาติดต่อ communication อะไรกันนะ แต่ความรู้สึกว่าเพื่อนๆจะได้รับข่าวสารจากคนคนนี้ ซึ่งเขาอาจจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน หรือเป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเป็นเรื่องของงานอาชีพเสริม หรือเป็นเรื่องของงานประจำก็ได้ แต่มันจะมีข่าวสารในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องของการงาน หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางคนไม่ใช่เรื่องของการงาน ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าใครกำลังรอข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนรักที่อยู่ไกลกัน หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีความสัมพันธ์แบบ long distance หรือว่าเหมือนกับเราอยู่จังหวัดนึง เขาอยู่จังหวัดนึง แล้วเราแบบว่า เราอาจจะคาดหวังที่จะแบบว่าอยากที่จะได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันกวางรู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังจะได้รับข่าวสารจากคนรักหรือว่าใครสักคนที่ มันอยู่ห่างกันอะแล้วก็เป็นข่าวที่ดีมากๆ มันเป็นข่าวที่พอเรารู้เนี่ยมันแบบมันฟูอะมันหนึ่งถ้วยอะมันเป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นโอกาสดีๆที่เหมือนสวรรค์โปรดมาก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการงานที่ได้มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าเป็นแบบอาชีพเสริมใหม่ๆ ก็เป็นในเรื่องของ การสร้างความสัมพันธ์ที่มันกระชับแนบแน่นมากขึ้น หรือถ้าใครที่รอการขอการแต่งงานมีโอกาสที่ดีมากๆคือก็รู้สึกว่ามันเป็นข่าวที่มันเกี่ยวกับ คือมันมีฮาราแฟนด้วยไง คือถ้ามันไม่ใช่ในเรื่องของการงาน ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นข่าวสารจากคนในครอบครัว เป็นข่าวสารในเรื่องของคนรักอะถ้าเป็นคนรักเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของแบบว่า มีการขอ หมั้น ขอแต่งงาน หรือว่าขอให้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน มีการพูดคุยที่แบบว่า เฮ้ย เราย้ายมาอยู่จังหวัดนี้ไหม มีโอกาสงานใหม่ๆ ที่จะทำให้เราได้มาอยู่ใกล้กันมากขึ้น หรือเป็นตัวเขาเองที่มีโอกาสที่จะได้ย้ายงานมาอยู่ใกล้เรามากขึ้น ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีที่มัน fulfill เรามากๆนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่2นะคะ Queen ดาบนะ เป็นพลังงานในเรื่องอะไรเอ่ย Queen ดาบ Knight ถือถ้วย 3 ดาบ ว้าว Devil นะคะ ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครนะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ในเรื่องราวของรักเราสองสามคนนำพามาซึ่งความเจ็บปวดแล้วเราก็ตัดไม่ขาด เพื่อนๆกำลังจะตัด ความสัมพันธ์นั้นได้แล้ว ถ้าใครที่อยู่ในวงจรความสัมพันธ์ที่เราอาจจะไปเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวหรือ เรามีมือที่3เข้ามาแทรกโดยที่เราไม่รู้ตัว เพื่อนๆกำลังจะตัดความสัมพันธ์หรือตัดวงจรนั้นได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัดตัวเราเองออกมา หรือว่าคนที่เป็นคนที่3เนี่ยกำลังจะถูกตัดออกไป เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ควีนดาบ เราพร้อมตัดแล้ว เราพร้อมที่จะขีดเส้น เราพร้อมที่จะเหมือนสร้าง healthy boundary คือเราสร้างพร้อมที่จะสร้างกำแพงที่แบบว่าที่จะ protect ปกป้องตัวเรา แล้วเกิดว่าใครนะคะที่มีพลังงานที่ไม่ดีเนี่ยเราพร้อมตัดทิ้งหมดเลย แล้วก็เพราะว่าความรู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ถ้าไม่ใช่โอกาสใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ว่าคนเดิมๆของเราเนี่ยเขาจะกลับมาขอโทษขอโอกาสพร้อมกับ ความหวานละมุนละไมที่เขาอยากที่จะเหมือนกลับมาเติมเต็มเรา ให้มันทุกอย่างมันกลับมาฟื้นฟูกันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือถ้าใครที่อยากที่จะตัดความสัมพันธ์เดิม เพื่อนๆกำลังจะได้เจอคนใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่าคนใหม่ๆคนนี้จะนำพาเราออกมาจากวงโคจรนั้นได้ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ต้องการพลังงานใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าคนของเราเนี่ยเขาจะกลับมาพร้อมกับ คำขอโทษแล้วก็ คำหวานๆ คำพูดเพราะๆพร้อมกับของขวัญที่แบบว่า ที่มันจะทำให้เราประทับใจอีกครั้งหนึ่งได้ในความสัมพันธ์ แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นทิศทางที่ดีถ้าเกิดว่าใครอยู่ในวงจรแบบนี้นะคะเพื่อนๆกำลังที่จะไม่เหมือนกับว่าเราจะ strong เราเข้มแข็ง มากพอมันเหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วอ่ะก่อนหน้านี้เราก็คือเราเจ็บช้ำมานานแล้ว พอถึงวันที่เราตัดสินใจที่แบบเราเด็ดขาดปุ๊บเนี่ยเขาก็พร้อมแหละที่จะแบบ เหมือนศิโรราบให้เราอ่ะหรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากที่จะหันหลังกลับไปแล้ว เพื่อนๆกำลังจะได้เจอคนใหม่ ๆ ที่เป็นเหมือนไนท์ถือถ้วยอาจจะเป็นเพื่อนๆชาว ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้ คนคนนี้ที่เพื่อนๆกำลังดิวอยู่ด้วยที่เป็นคนเดิมอาจจะเป็นชาวมีนกรกฎพิจิก หรือว่าคนใหม่ๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะ เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีทั้ง ตรงนี้ก็จะมีชาวมังกรที่เป็นตัวเราเองเนาะ มาค่ะแล้วเราจะไปต่อกันที่พลังงานสุดท้ายนะ5ดาบนะคะ ก็รู้สึกว่าในช่วงเดือนพฤษภาสำหรับเพื่อนๆชาวมังกรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะเราจะไม่ใช้หัวใจอีกต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เราจะพยายามใช้สมองมากกว่าหัวใจ เมื่อก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยแบบ โอนอ่อนไปตามความรู้สึกเราอาจจะใจอ่อน แต่ว่าในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยอาจจะค่อนข้างมีพลังงานที่แข็งเพราะว่ามันไพ่ดาบหมดเลย สำหรับใครที่รู้สึกว่า ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานนะ เหมือนกับว่าถ้าในที่ทำงานนะคะมี toxic นะ มีคนที่เหมือนกับพยายามที่จะตบตีแย่งชิงเก้าอี้กับเรา หรือว่าใครที่พร้อมที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ หรือว่ามีปัญหากับคนที่ทำงานนะก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆจะหันหลังให้กับปัญหานั้นแหละเพราะรู้สึกว่าเราจะไม่ไปสนใจกับดราม่าที่มันเกิดขึ้น เราจะเหมือนกับ เราจะมุ่งมั่นสร้างความมั่นคงของตัวเราเองไม่ว่าใครจะดราม่าอะไรกันก็ช่าง ฉันไม่สนใจฉันไม่แคร์แล้วเพราะว่าฉันมองไปยังอนาคตข้างหน้า ฉันจะไม่สนใจพลังงานอื่น ๆ ที่มันมารบกวนจิตใจ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเราความรักความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่าอาจจะต่อเนื่องกับตรงนี้ก็ได้ ใครที่เคยมีดราม่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะเหมือนกับจะเอาตัวเองออกมาจากวงดราม่าตรงนั้น แล้วเราก็จะไปสนใจในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การสร้างความมั่นคง ถ้าเกิดว่าใครที่ สร้างปัญหาให้เรา เราจะไม่สนใจแล้ว เราจะไม่แคร์ เราจะ no สน no care แต่ถ้าเกิดว่าเขายังพร้อมที่จะแบบว่ามาเดินไปกับเราด้วยอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเพื่อนๆก็ยังมีพลังงานที่เปิดอยู่นะ คือพลังงานเพื่อนๆมันไม่ได้ปิด มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ปิดประตูใส่ แต่ว่าถ้าเธอจะมาเธอก็ต้องมาดีๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอมาไม่ดี ฉันก็ไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว คือพลังงานตรงนี้มันเด็ดขาดมากๆสำหรับเพื่อนๆชาวมังกรในช่วงเดือนพฤษภาเหมือนที่กวางบอกว่าเพื่อนๆจะใช้สมองมากกว่าหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยมีความลังเล หรือว่าเราก็จะไม่ค่อยมีความแบบโอนอ่อนสักเท่าไหร่เนาะแล้วเรามาให้ไพ่นะคะ ให้คำแนะนำเพื่อนๆชาวมังกรกันนะ 5เหรียญ High Priestess แล้วก็ The Chariot นะคะ ช่วงเวลาที่มันเหน็บหนาว ช่วงเวลาที่เราเคยถูกทอดทิ้ง หรือว่าช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเปล่าเปลี่ยว เพื่อนๆต้องเดินออกมาจากจุดนั้น และเพื่อนๆกำลังจะเดินออกมาได้ ให้ใช้สัญชาตญาณของตัวเองให้ได้มากที่สุด ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเป็นปัญหา ให้เรากลับมาอยู่ในพื้นที่ของเราที่มันเป็น safe zone ที่ไม่ต้องไปยุ่งกับใคร แล้วก็เดินหน้าไปกับชีวิตตัวเราเอง ใครก็ตามที่มันเป็น toxic หรือว่าใครก็ตามที่เขาไม่สนใจเรา เราก็ไม่ต้องมาสนใจเขา คือไพ่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เขาทอดทิ้งเราให้เหน็บหนาว หรือว่าเขาเหมือนกับเขา คือเขาไม่ได้ใครที่ไม่ได้ support เราอะเราก็ไม่ต้องไปแคร์เราไม่ต้อง support เขาอีกต่อไป เราก็มุ่งหน้าไปกับชีวิตของเราเองเพราะว่าชีวิตเพื่อนๆน่ะกำลังจะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมตัดบ่วงหรือว่าตัดอะไรที่มันแบบว่า เป็นเหมือนโซ่ตรวนในใจเราอะที่มันเป็นเหมือน The Devil ตรงเนี้ยทิ้งอะชีวิตเราจะไม่ได้เดินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นให้เลือกชีวิตตัวเราเอง มากกว่าเลือกชีวิตคนอื่น ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมังกรนะเป็นกำลังใจให้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองติดตามคลิปความรักความสัมพันธ์แบบล้วนๆนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ในสักประมาณสักช่วงต้นเดือนนะคะกวางจะพยายามมาทำให้เร็วที่สุดนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ